ສະບາຍດີ LT Vision ສິນຄ້າเกษตรลาวจ่อทะลักเข้าจีน บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในนครเซี่ยงไฮ้จะได้ลิ้มลองผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่แปลกใหม่จากสปป.ลาวกันแล้วในไม่ช้านี้ครับ เนื่องมาจากข้อตกลงฉบับใหม่ที่เพิ่งได้รับการลงนามในงาน China International Import Expo หรือ CIIE ครั้งที่ 5 รัฐบาลเขตหยางฟู่ของจีนได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าของกระทรวงอุตสาหกรรม และการพาณิชย์ของสปป.ลาว ระหว่างการจัดงาน CIIE เพื่อส่งเสริมการค้าระหว่างทั้งสองประเทศ โดยภายใต้ข้อตกลงดังกล่าว ท่านหยางฟู่จะสนับสนุนสินค้าเกษตรคุณภาพจากสปป.ลาว เพื่อนำเข้าสู่ตลาดท้องถิ่น อีกทั้งตอบสนองความต้องการของบรรดาผู้คนในท้องถิ่นอีกด้วย ทั้งนี้ครับ ศูนย์จำหน่ายอาหารนำเข้าของสปป.ลาวจะถูกจัดตั้งขึ้นในหยางฟู่ เพื่อให้บริการแก่ชาวเมืองเซี่ยงไฮ้และเมืองอื่นๆ ในภูมิภาคแถบดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซี โดยสินค้าเกษตรหลักๆของสปป.ลาวได้แก่ ข้าว กล้วย มันฝรั่ง และข้าวโพด โดยสินค้าเกษตรบางชนิดเช่น ข้าวโพดหวาน มันสำปะหลังแห้ง และเสาวรส เป็นที่นิยมของผู้บริโภคชาวจีนอย่างมาก ขณะที่รัฐบาลได้เปิดเผยครับ ว่าบริษัทอินเทอร์เน็ตชั้นนำในหยางฟู่จะช่วยจัดหาทรัพยากรดิจิทัลและแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ ที่ดีกว่าเดิม เพื่อช่วยสนับสนุนการขายผลิตผลต่างๆ จากสปป.ลาวในจีน นอกจากนี้ยังมองว่าข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ตลอดจนทางรถไฟจีนลาว จะช่วยทำให้ความร่วมมือระหว่างหยางฟู่และกระทรวงอุตสาหกรรมของสปป.ลาวเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเหล่าประเทศสมาชิกภายใต้ข้อตกลง RCEP ทั้งหมด ต่างก็ส่งองค์กรเข้าร่วมงาน CIIE ในปีนี้ รวมถึงจำนวนประเทศที่เข้าร่วมโครงการข้อริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ BRI และองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ SCO ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เมื่อเทียบกับช่วงที่จัดงาน CIIE ครั้งที่ 5 โดยสปป.ลาว ได้เข้าร่วมงานดังกล่าวนี้เป็นเวลา 5 ปีติดต่อกันแล้ว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี